ต่อไปเป็นปฏิโลมปุจฉา เปิดหนังสือไปที่หน้า 236 สันนิษฐานธรรมาเคยเกิด เป็นการสองปุคโล อนุโลมะใน สังทยะท่านแรกแต่ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดเป็นการหนึ่งปุคโลปัจจนิกนัย ท่อนที่สองชิวหาก็กำลังเกิดเป็นการหนึ่งปุคโลอนุโลมะใน การนี้เป็นการผสมระหว่างการหนึ่งกับการสอง เราจึงเรียกว่าการสี่นะ <coughs> สันนิษฐานธรรมาเคยเกิดระดับธรรมานะเกิดหมดเลยแต่ว่า เนื่องจากเป็นการสองปุคโลต้องเว้นสุทธาวาสนะ ต้องเว้นสุทธาวาส ก็จะได้กามสองขารูปสองขาอสันสองขาอรูปสองขา สังทยะท่านแรกต้องการองค์ธรรมที่ แต่ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิด นี่เป็นการหนึ่งปุคโลปัจจนิก ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดจะมีองค์ธรรมประจำอยู่สามชุด ก็คือหนึ่งกำลังตายสองบกพร่องสามเกิดไม่ได้ นะอันนี้องค์ธรรมประจำของ ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดเลยนะ เราก็จะดูว่า ในสันนิษฐาน มีครบทั้งสามชุดนี้ไหมนะเราดูกันนะ เช่นกำลังตาย มีไหมมีขาตาย มีขาตายมีหมดเลยนะกามขาตายรูปขาตายอสันขาตายอรูปขาตาย ตายหมดถ้าตายหมดก็นี่ยกมาเป็นสังจะตายหมด ต่อไปชุดที่สองชิวหาบกพร่อง ชิวหาบกพร่องเนี่ย จะอยู่ในกามขาเกิดเราไปดูในสันนิษฐานมีกามขาเกิดไหมมีนี่กามขาเกิด ก็ได้ชิวหาบกพร่องมา ชิวหาบกพร่องต้องเป็นคนที่สามนะนี่ได้มาแล้ว จากนั้นอีกชุดหนึ่ง สำหรับองค์ธรรมที่ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิด ก็คือเกิดไม่ได้หรือกมดนั่นเองนะ หมายถึงภูมิที่ชิวหาเกิดไม่ได้ เราก็ไปดูที่สันนิษฐานว่ามีไหมภูมิที่ชิวหาเกิดไม่ได้เอามีกี่ภูมิมีสามภูมิ คือรูปอสันอรูป ทั้งสองขาเลยแต่เพียงแต่ว่าขาตาย ของสามภูมินี้เนี่ย เราไปรวมกับ ขาตายของกาม รวมเป็นทั้งสี่ภูมิขาตาย เรียกว่าตายหมดรวมเป็นในกลุ่มสังจะหรือสัพเพสังจวนตานัง ดังนั้น กมดในสามภูมินี้จึงเหลือแต่ขาเกิดนี่กมดขาเกิด นะขาตายของสามภูมินี้ ไปรวมในสังจะแล้วนะ ทีนี้ <coughs> กมดกตกำลังตายก็ดีบพบกพร่องก็ดีกมดเกิดไม่ได้ก็ดีเนี่ย มันเป็นองค์ธรรมของชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดเราจะใส่วงเล็บไว้ก็ได้นะ ใส่วงเล็บไว้ ต่อไปไปหมวดหลังหมวดที่สอง ชิวหากำลังเกิดอันนี้จะง่ายมากนะชิวหากำลังเกิดก็ต้องเป็นภูมิที่ ชิวหาเกิดได้แล้วก็ต้องเป็นขาเกิดด้วยจึงได้กามขาเกิดมามีไหมสันนิษฐานมีเนี่ยกามขาเกิด ดึงมา ต่อไปไปดูองค์ธรรมนะ ดูรายละเอียดองค์ธรรมกันนิดหน่อยก่อนที่จะไปวิสัชนา สังจะตายหมด นะ ปุสี่ผลสี่ ซึ่งกำลังตายใน26ภูมิเพราะเราเว้นสุทธาวาสนะ ที่เรียกว่าภังคกณะสมังคีของ จุติจิต19เจตสิก35กัมมชรูป ชีวิตนวกะกลาภที่ดับครั้งสุดท้ายกับ26ภูมิเว้นสุทธาวาสภูมิ5ส่วนบกพร่องนะชิวหาบกพร่องก็ต้องเป็นคนที่3ทุหนึ่งสุหนึ่งที่เป็นคัพภะเสยกะผู้จะตายในระหว่างชิวหายังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิต2เจตสิก10กัมมชกลาภ3กับกามภูมิเบื้องต่ำ5เว้นนิรยภูมิ นิรยภูมิจะเว้นตอนคานากับชิวหานะพยายามสังเกตไว้ที่เว้นเพราะว่า ในนิรยภูมิหรือในนรกเนี่ยคานากับชิวหาเขาเกิดตลอดนะเขาไม่บกพร่องนะ ต่อไปกมด ได้3ภูมิรูปอสันอรูปขาเกิด รูปกับอสันถ้ามาด้วยกันแล้วก็รวมอสันเข้าไปในรูป รูปเนี่ยมีอสันด้วยนะรูป11นี่ก็มีอสันอยู่1ภูมิด้วย ส่วนอรูปนะส่วนอรูป รวมกับรูปได้ก็ตอนปฏิสนธิรวมเป็นชื่อเดียวกันว่ามหคตะปฏิสนธิจิต9นะ แล้วก็บุคคลรวมได้เป็นติหนึ่งผลเสขะสามเหมือนกัน นะ ส่วนหมวดหลังได้กามขาเกิดหรือกำลังเกิดในกามอันมีชิวหาเกิดได้นะ ปุสีผลเสขะบุคคลเบื้องต่ำสองอันมีชิวหาเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนธรรมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กามชกลาภ37กับกามภูมิ11ต่อไปเราจะไปดูวิสัชนากันนะ เวลาดูวิสัชนาสังเกตวิสัชนาเนี่ยเนื่องจากว่าวิสัชนาเป็นภาษาบาลีล้วน เราไม่มีความรู้ทางด้านภาษาบาลีเราก็ต้องใช้วิธี นะเรียกว่าหาพี่เลี้ยง หา คนคอยดูแล ในที่นี้ก็คือองค์ธรรม เราต้องหาองค์ธรรมเป็นพี่เลี้ยง สำหรับวิสัชนาไว้นะ อย่างในหมวดแรกได้องค์ธรรมมา3ชุด ชุดแรกสังจะ สังจะก็สัพเพสังจวันตานัง ชุดที่สองได้บกพร่องคนที่สามชิวหา บกพร่องกำลังเกิดในกาม แต่ว่าพอเราไปดูกมดก็เป็นขาเกิดเหมือนกันบกพร่องก็ขาเกิดกมดก็ขาเกิดเรียกขาเกิดเหมือนกันอย่างนี้เราสามารถปิกานะระหว่างบกพร่องขาเกิดกับกมดขาเกิด รวมเป็นวิสัชนาเดียวกันได้ว่าอชิวหกานังอุปปัชชันตานัง นี่พยายามสังเกตไว้นะ ถ้าเจอวิสัชนาอย่างนี้แปลว่ารวมกมดขาเกิดด้วย แต่ถ้ามีชื่อภูมิอยู่ระหว่างกลางตรงนี้แปลว่าไม่มีกมดด้วยนั่นเอง ส่วนหมวดหลังกำลังเกิดในกามกามขาเกิดเรา มีโอกาสที่จะวิสัชนาผิดพลาดไปได้ว่า กามาวจรังอุปปัชชันตานังบ้างสชิวหกานังกามาวจรังอุปปัชชันตานังบ้างนะผิดทั้งคู่นะผิดทั้งสอง ต้องวิสัชนาว่าสชิวหกานังอุปปัชชันตานัง คลุมเลย คลุมคืออะไรสะชิวหาการนังคำเดียวนะมันคลุมหมดเลย ทั้งคลุมทั้งเคลียร์ คลุม คลุมอะไรคลุม การเกิด ว่าเกิดในกามอย่างเดียวเพราะชิวหาเกิดได้ เคลียร์อะไรเคลียร์ชิวหาบกพร่อง ออกไปเลยเพราะว่าคำมันระบุอยู่แล้วว่าสะชิวหากานัง บุคคลที่มีชิวหาเกิดได้นะทั้งคลุมทั้งเคลียร์ทั้งเคลียร์ทั้งคลุมนะ คำนี้นะอันนี้ก็สังเกตไว้นะ <coughs> จากนั้นเราก็จะมาอ่านไปพร้อมๆกันคู่นี้เป็นปฏิโลมปุจฉา ชิวหาธรรมากับตลปัตตั้งคำถามก็เป็นธรรมาชิวหาไปนะ ยัสสะวาปนายัตถะธัมมายตนังอุปัชชิทธาตัสสะตัตถะชิวหายตนังอุปัชชติติ หรือว่าธรรมายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด ชิวหายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาสัพเพสังจวันตานังอชิวหกานังอุปปัชชันตานังเตสังตัตถะ ธัมมายตนังอุปัชชิทธะโนจะเตสังตัตถะชิวหายตนังอุปัชชติ สะชิวหกานังอุปปัชชันตานังเตสังตัตถะ ธัมมายตนันจะอุปัชชิทธะชิวหายตนันจะอุปัชชติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดกำลังตาย และบุคคลที่ชิวหาเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดในภูมินั้น ธรรมายตนะเคยเกิดแต่ชิวหายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น บุคคลที่มีชิวหาเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิดในภูมินั้น ธรรมายตนะก็เคยเกิดชิวหายตนะก็กำลังเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายใน26ภูมิ ที่เรียกว่าปังคกนสมังคีของ จุติจิต19เจตสิก35กัมมชโรคชีวิตานาวากกลาภที่ดับครั้งสุดท้าย กับ26ภูมิเว้นสุทธาวาสภูมิ5 ทุกติอเหตุกาบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกาบุคคลหนึ่งที่เป็นคัพภเสยกะผู้จะตายในระหว่างชิวหายังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนธมังคีของอเหตุกาปฏิสนธิจิต2เจตสิก10กามชกลาภ3กับกามภูมิเบื้องต่ำ5เว้นนิรยภูมิ สุคติอเหตุกาบุคคลหนึ่งติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลเสกาบุคคล3ซึ่งกำลังเกิด ในรูปภูมิอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทกนธมังคี ของมหคตะปฏิสนธิจิต9เจตสิก35กามชกลาภ4ชีวิตานวกกลาภที่เกิดในขณะแรก กับรูปภูมิ11อรูปภูมิ4เว้นสุตตาวาสภูมิ5และปุถุชน4ผลเสกาบุคคลเบื้องต่ำ2อันมีชิวหาเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนธมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กามชกลาภ3 7กับกามภูมิ11องค์ธรรมของสันสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุ